โอ้โห ไม่ได้ยินเสียงนี้มานานแล้ว สวัสดีครับผมช.วัชรพลนะครับ คลิปนี้พามาดู ยักษ์ฟ้า KOBELCO SK สองหกศูนย์ LC ขีดสิบ Mark สิบ กับบุงกีไซบานเบอร์ หนึ่งจุดสี่ ลูกบาศก์เมตรนะครับ หรือว่า หนึ่งจุดสี่ คิว เป็นรถของทีมงานเจ๊นางนะครับ ตักใส่ เอฟ เอ็กซ์ แซด สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับผม ตักใส่ เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ ครับ ตัวหล่อตัวแรงประจำทีมงาน ทีมงานเจ๊นางนะครับ หรือว่าหจก.บุษฎีการโยธา เจ๊นางซื้อมาใช้งานตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ผมยังไม่เคยเจอเลย ยังไม่เคยเห็นเลยนะครับ แกก็น่าจะซื้อปีนี้ละมั้งคิดว่านะ เฮ้ย ไม่ใช่สิซื้อหลายปีแล้ว รถรถรถเจ็ดแปดพันชั่วโมงแล้วครับ สเปคของรุ่นนี้ผมยังจำได้ดีอยู่นะครับ เพราะว่าเคยถ่ายของทีมงานป๋าทวด เคยถ่ายของทีมงานป๋าทวดไปแล้วทีหนึ่ง เป็น เอส เค สองหกศูนย์ แอล ซี ขีดสิบเหมือนกัน สเปคของรุ่นนี้ก็จะใช้เป็นเครื่องยนต์ เจ ศูนย์ ห้า อี นะครับ เป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันกับอยู่ใน สองร้อย นะครับ แต่ว่าแรงม้าจะเพิ่มนะครับ จาก หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แรงเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้านะครับ แรงม้าเขาจะเพิ่มขึ้นมา ส่วนปั๊มจะเป็นปั๊ม เค เจ็ด วี นะครับ ตั้งแต่ สองร้อยสิบ ขึ้นมาเนี่ยจะเป็น เค เจ็ด บี นะครับ สองร้อยสิบ สองร้อยหกสิบ สามร้อย สามร้อยสามสิบ สามร้อยห้าสิบ นะครับ ใช้เป็น เค เจ็ด นะครับ เค เจ็ด บี ก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงมาที่ สองพัน รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็ น้ำหนักเขาจะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด ตันนะครับ ยี่สิบเจ็ด ตันกับอีก เจ็ดร้อย กิโลกรัม ส่วนช่องล่างก็เป็น long cover หรือว่า แอล ซี นะครับ จะมีความกว้างพิเศษ จะมีความกว้างพิเศษนะครับ เท่ากับรถ สามร้อย อ้าวเรียบร้อยครับ เต็มแล้วครับ เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ ช่วงล่างเป็น เก้าทับสอง หรือว่า สองทับเก้า นะครับ ด้านบนใช้เป็น carrier สองลูก ด้านล่างเป็น roller รับ น้ำหนักทั้งหมด เก้า ลูกนะครับ สองข้างก็เป็น สิบแปด ลูกนะครับ เดก้าครับ เอฟ เอ็กซ์ แซด สามสองศูนย์นะครับ โอ้โห ลุยกันที่อ่างเก็บน้ำห้วยโพ ห้วยโพอำนาจเจริญนะครับอำเภอเมืองอำนาจเจริญ <coughs> พวกผมถ่ายทีมงานเจ๊นางมานี่เข้าปีที่ห้าแล้วนะครับ ตอนนี้รถแมคโครของทีมงานเจ๊นางรุ่นเก่าสุดนี่เป็น เอ็กซ์ เอ็ม แล้วนะ ไอตระกูลซูเปอร์ซูเปอร์ X อะไรไม่มีแล้วนะครับคิดว่านะแกน่าจะขายออกไปหมดแล้วครับซื้อรุ่นใหม่ๆมาใช้งานนะครับ บุงกีไซบักเอฟครับ หนึ่งจุดสี่ ลูกบาศก์เมตรเวลาเขาอุ้มๆนี่ก็ สองคิวนะครับตักละสองคิว ในงานไวดีนะครับสองหกศูนย์ สิบล้อไม่ได้รอนานนะครับ ผมว่าซื้อสองหนึ่งศูนย์กับซื้อสองหกศูนย์มานี่คุ้มนะครับ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องใช้โรเบิร์ตยะยาอยู่แล้วเนี่ยเอาบักใหญ่ๆไปเลย เพราะว่าทีมงานใหญ่ๆอย่างนี้เขารับงานใหญ่ๆนะครับระดับแบบว่าหลายล้านคิวนะ หลายแสนคิวนะครับต่องานที่เขารับ ต้องจัดเครื่องจักรใหญ่ๆครับอ้าวไปครับสามสองศูนย์ครับ เอฟ เอ็กซ์ แซด สามสองศูนย์โอ้โห ฮึบอ่า ตักแรกต้องค่อยๆวางนะครับเดี๋ยวตับแตก <laughs> เพราะว่าตักหนึ่งนี่ หนักหลายตันนะครับ ถ้าวางลงแรงๆนี่บึ้มลงทีเดียวนี่โอ้ คนขับนี่หัวสั่นหัวคลอนเลยครับ แสงอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับบรรยากาศมันก็แบบว่ามีเมฆฝนนะนะ สไตล์บรรยากาศหน้าฝนก็จะมีเที่ยวแดดเที่ยวฝนนั่นแหละ อ่า โอ้แรงจริงนะครับปั๊ม เค เจ็ด เป็นคันเบอร์สี่นะครับ แกน่าจะออกมาหลายปีแล้วล่ะแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะไม่ได้ใช้ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ สีหลังบุ้งกีก็ยังติดดีอยู่นะครับแล้วก็รถเพิ่งจะทำงานได้ แปดพัน ชั่วโมง อ่าปีก ไม่ได้รอนานเลยครับสิบล้อครับแป๊บเดียวได้ออกครับ สองสี่ศูนย์นะครับ เอฟ เอ็น สองห้าสองสี่ เฮ้ยหรือเปล่าเนี่ยหรือว่า เอฟ เอ็น หกสองเจ็ด <laughs> นี่ครับขึ้นลำไว้รอครับอ๋อ เขาจะแต่งคู่กันกับวิกเตอร์นะครับ เดี๋ยววิกเตอร์เดี๋ยวพาไปดูวิกเตอร์ด้วยนะ วิกเตอร์อยู่อีกอยู่อีกแมคโครอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่ะมาคุณผู้ชมครับ เรามาดูกันอีกหนึ่งดัมปิดท้ายกันกับตัวหล่อตัวแรง เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์นะครับเบก้ายูโรสาม กับเจ้ายักษ์เขียว หรือว่าเจ้ายักษ์ฟ้าดีกว่าครับตรงนี้มันสีฟ้าเจ้ายักษ์ฟ้า KOBELCO SK สองหกศูนย์ แอล ซี ขีดสิบ Mark สิบ ช่วงล่างใหญ่ยาวครับไม่มีกระดกง่ายๆครับถึงจะเป็นมุกจีใหญ่ก็เถอะ มาเจอกับสิบล้อรุ่นใหม่ๆกระบะใหญ่ๆนี่เขาก็ดูเขาก็ดูหุ่นไม่ค่อยใหญ่นะครับสำหรับสองหกศูนย์นะ แต่เมื่อไหร่ที่เขาไปอยู่กันกับหกล้อเนี่ยครับมันจะดูใหญ่มากครับ ค่าตัวลืมนะครับค่าตัวอยู่เท่าไหร่เนี่ยอยู่ห้าล้าน อ้าวยังอีกจากหนึ่งครับ โอ้ ปุ่มพูนพูน โอเคผู้ชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับชอวัชรพลด้วยนะครับ ลาละครับ